เวลาเราเล่นเกมครับ บางเกมมันก็จะมีสูตรโกงที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นเนาะแต่ในชีวิตจริงครับ มันไม่ง่ายอย่างนั้นเนาะมันไม่มีสูตรโกงที่จะทำให้เราเสกเงินออกมาจากอากาศได้หรอก ใช่ไหม เราไปออสเตรเลียกันครับ ตอนนั้นมันเป็นปี 2011 ที่เมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งในรัฐวิกตอเรียที่ชื่อว่าวังการาตา มีผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาชื่อว่า Dan Saunder แดนเป็นบาร์เทนเดอร์ที่บาร์เล็กๆ แห่งหนึ่งครับ ตอนนี้แดนกับคู่หมั้นของเขากำลังเก็บเงินซื้อบ้านกันอยู่ วันหนึ่งหลังเลิกงานครับ แดนกับเพื่อนก็ไปดื่มเหล้ากัน ตอนนั้นมันเป็นเวลาเที่ยงคืนสองคนเริ่มเมากันได้ที่ละ ตอนนี้ถึงตาแดนจ่ายตังค่าเหล้าบ้าง แดนหยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมา ข้างในบอแบะไม่มีกระดาษสักใบ แดนก็ทิ้งเพื่อนเขาไว้เป็นตัวประกันที่บาร์ แล้วก็เดินออกไปตามหาตู้ ATM กลางดึก แล้วเขาก็ไปเจอกับตู้ของธนาคารแห่งชาติออสเตรเลีย แดนก็เสียบบัตรเข้าไปในตู้ เลือกบัญชีเงินฝาก ทั้งบัญชีเหลือเงินอยู่ 3 เหรียญ เอาตังค์ที่ไหนจ่ายล่ะทีนี้ ไม่เป็นไร แดนยังมีอีกบัญชีหนึ่ง เขายังมีบัญชีที่เขาแชร์กับคู่หมั้นของเขาอยู่ มันคือบัญชีที่เอาไว้เก็บตังค์ซื้อบ้าน แต่ว่าแดนรู้ดีครับ ไม่ว่าเขาจะเคยโอนเงินเข้าบัญชีนี้เยอะแค่ไหนก็ตาม ถ้าเขาถอนเงินออกมาจากบัญชีนี้แม้แต่เซนเดียว เขาตาย เพราะฉะนั้นบัญชีนี้ไม่ใช่ทางออกครับ ทางเลือกสุดท้ายของแดนคือบัตรเครดิต ซึ่งตอนนี้วงเงินก็ใกล้เต็มแล้ว แดนก็โอนเงิน 200 เหรียญจากบัญชีบัตรเครดิตที่วงเงินใกล้เต็มแล้ว ไปบัญชีเงินฝากของเขา หน้าจอที่ตู้ ATM ขึ้นว่า Error Transaction Cancel แล้วตู้ก็ถุยบัตรคืนมาให้เขา แดนงง เกิดอะไรขึ้นวะ เขาเข้าใจว่าต่อให้เครื่องมันจะขึ้นว่า Error Transaction Cancel แต่ Transaction น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ เงินจากบัญชีบัตรเครดิต 200 เหรียญมันน่าจะเข้ามาในบัญชี saving ของเขาเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้แหละ ตอนนี้เขาต้องการเงินสด แดนก็สอดบัตรกลับเข้าไปอีกรอบ เลือกไปที่บัญชีเงินฝาก ถอนเงินออกมา 200 เหรียญ เงินก็ออกมาจากตู้ 200 เหรียญ แล้วแดนก็กลับไปดื่มเหล้าต่อ ต่อมาเป็นเวลาตีหนึ่ง แดนกับเพื่อนแยกย้ายกันกลับบ้าน ระหว่างแดนกำลังเดินกลับบ้านครับ ฝนมันตก ตอนนี้แดนทั้งเมา ทั้งง่วง ทั้งเปียก เขามองไปรอบๆครับ เขาเหลือบไปเห็นจุดแห้งๆจุดหนึ่งอยู่ที่มุมสายตาของเขา มันคือตู้ ATM ตู้เดิมนั่นแหละ แดนก็เลยไปหลบฝนตรงนั้นครับ แล้วเขาก็เกิดสงสัยขึ้นมา ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเมื่อกี้ตู้มันขึ้นว่า error transaction cancel แล้วมัน transaction cancel อีท่าไหน ทำไมเขาถึงกดตังค์ได้ล่ะ ไหนๆก็ต้องรอฝนหยุดอยู่ละ ลองใหม่ละกัน แดนก็เลยสอดบัตรเข้าไปในตู้อีกรอบ โอนเงิน 200 เหรียญจากบัญชีบัตรเครดิตของเขาไปที่บัญชี saving error transaction cancel อีกแล้ว ตู้คายบัตรออกมาให้เขา แดนยัดบัตรกลับเข้าไปใหม่ กดถอนเงิน 200 เหรียญจากบัญชี saving ตู้ปล่อยเงินออกมาให้เขา 200 เหรียญ เอาใหม่ ครั้งนี้เปลี่ยนเป็น 400 เหรียญ transaction cancel เหมือนเดิม ตู้คายบัตรออกมา แดนยัดบัตรกลับเข้าไปใหม่ กดถอนเงินออกมา เงินออกมา 400 เหรียญ เอาใหม่ ครั้งนี้ 600 เหรียญ เงินก็ออกมา 600 เหรียญ 800 เหรียญก็ออกมา 800 เหรียญ ทุกครั้งที่แดนโอนเงินจากบัญชีบัตรเครดิตไปบัญชี saving เครื่องจะขึ้นคำว่า error transaction cancel แต่ไม่ว่ามันจะ error อีท่าไหนก็ตาม เงินมันจะออกมาให้เขาทุกครั้ง ตอนนี้แดนกดเงินมาแล้วทั้งหมด 2,000 เหรียญ ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะว่าวงเงินบัตรเครดิตของแดนมันควรจะเต็มตั้งแต่ครั้งแรกที่กดเงินมา 200 เหรียญละ หลังจากกดเงินเรียบร้อย แดนก็กลับบ้านไปนอนครับ เช้าวันถัดมา แดนตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการเมาค้าง ความทรงจำเมื่อคืนมันค่อยๆไหลเข้ามาในหัวของเขาอย่างช้าๆ เรื่องที่ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมาเมื่อคืน แล้วก็เรื่องตู้ ATM แดนได้แต่คิด ไม่มีอะไรหรอก มันคงจะเป็นแค่ฝันดีๆอันนึงที่ไม่มีวันเป็นจริงนั่นแหละ และแดนก็หันไปข้างหัวเตียงเขา กระเป๋าตังค์ของเขาวันนี้ทำไมมันอ้วนแปลกๆวะ เขาหยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมาดู ข้างในกระเป๋าตังค์มีเงินสดปึกอ้วนๆ 2,000 เหรียญนอนอยู่ข้างใน แดนบอกชิบหายละเขาไม่ได้ฝัน แดนรู้ดีครับว่าเงินเนี้ยมันไม่ใช่เงินของเขา และเขาต้องเอามันไปคืน ระหว่างแดนกำลังเดินไปทำงานครับ เขาก็ได้แต่คิดไหนๆก็มีเงินแล้วอะนานๆทีจะมีเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ ขอเอาไปใช้ก่อนละกัน คืนมันคืนเมื่อไหร่ก็ได้ปะแดนก็เลยไปช้อปปิ้งครับ ซื้อของทุกอย่างที่อยากได้ ดื่มเหล้าให้หนำใจ แล้วก็เหลือเงินอยู่ก้อนหนึ่ง เงินที่เหลือเนี่ยจะเอาไปคืนเลยมันก็น่าเสียดายปะถ้าเขาเอาเงินเนี้ยไปสร้างเงินไปต่อยอดให้มันเกิดประโยชน์งอกเงยล่ะ ต่อให้เขาเอาเงินต้นไปคืนแล้วก็ตามกำไรส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นของเขา แดนหมายถึงการลงทุนใช่ไหมครับ ไม่ครับ แดนหมายถึงการพนัน คือ2อย่างนี้มันก็มีเส้นบางๆกันอยู่นะ แดนก็เอาเงินไปเล่นพนันครับ แทงม้าที่บาร์ที่เขาทำงานนั่นแหละ แล้วแดนก็แตก เงินที่เขารู้ดีว่าไม่ใช่เงินของเขา เงินที่เขารู้ดีว่าเขาต้องเอาไปคืน ตอนนี้หายหมดแล้ว แดนก็เลยโทรไปเช็คสถานะการเงินของเขากับธนาคารครับ voicemail ปลายสายบอกว่า ขณะนี้ยอดเงินคงเหลือในบัญชี saving ของท่าน คือลบ 1,997 เหรียญ จากเดิม 3 เหรียญในบัญชีถูกหักไป 2,000 เหรียญที่แดนกดมาเมื่อคืนก่อน มี transaction การถอนเงินจากบัญชี saving เมื่อคืนครบทุกอัน แต่ว่านะครับบัญชีบัตรเครดิตของแดนกลับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย วงเงินมันยังเกือบเต็มเท่าเดิม เท่ากับตอนก่อนที่เขาจะถอนเงินครั้งแรกอีก ไม่มี transaction การโอนเงินแม้แต่อันเดียว แดนเริ่มเอาทุกอย่างมาปะติดปะต่อกันครับ เขาเริ่มมั่นใจละว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เพื่อความชัวร์ครับ เขาต้องพิสูจน์ ไม่กี่วันถัดมาครับ แดนเลิกงานจากงานบาร์เทนเดอร์ของเขา ปิดบาร์เรียบร้อย แล้วระหว่างทางกลับบ้าน แดนก็ไปแวะที่ตู้ ATM ตู้เดิมอีกครั้ง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนเหมือนครั้งที่แล้วครับ แดนสอดบัตรเครดิตของเขาเข้าไป ตอนนี้ยอดเงินในบัญชี saving ของเขาคือลบ 1,997 เหรียญ แดนกดโอนเงินจากบัญชีบัตรเครดิตไปบัญชี saving 1,000 เหรียญ Error Transaction Cancel ตู้คายบัตรออกมา แดนยัดบัตรกลับเข้าไปใหม่ เช็คบัญชี saving อีกรอบ ตอนนี้เงินในบัญชีของเขากลายเป็นลบ 1,997 เหรียญ เอาใหม่ แดนกดโอนเงินจากบัญชีบัตรเครดิตไปบัญชี saving อีก 1,000 เหรียญอีกรอบ Error Transaction Cancel เหมือนเดิม ตู้คายบัตรออกมา แดนยัดบัตรกลับเข้าไปใหม่ เช็คที่บัญชี saving อีกรอบ ตอนนี้บัญชี saving ของแดนกลายเป็น 3 เหรียญ ทีนี้แดนโอนเงิน 2,000 เหรียญจากบัตรเครดิตไปที่บัญชี saving และแดนก็ถอนออกมาเป็นเงินสด ตู้ก็แจกเงินสดมาให้เขา 2,000 เหรียญ ซึ่งตามปกติไม่ควรจะเป็นไปได้ เพราะว่าบัตรของแดนเนี่ยมัน limit ให้โอนเงินได้สูงสุด 1,000 เหรียญต่อ transaction เท่านั้น แต่แดนกลับโอนได้ 2,000 เช้าวันถัดมาครับ แดนโทรไปเช็คเงินกับธนาคารของเขาอีกรอบ ตอนนั้นเป็นเวลา 10 โมงเช้า เสียง voicemail ปลายสายบอกมาว่า ขณะนี้ยอดเงินคงเหลือในบัญชี saving ของคุณคือ 3 เหรียญ บ่ายโมงตรงแดนโทรไปอีกรอบ ยอดเงินคงเหลือก็ยังคง 3 เหรียญอยู่ 5 ทุ่มกว่าก็ยัง 3 เหรียญตีหนึ่งก็ยัง 3 เหรียญ แดนไปนอน เช้าวันถัดมาครับ แดนตื่นขึ้นมาตอน 6 โมงเช้า แดนโทรไปเช็คกับธนาคารอีกรอบ เสียงปลายสายจาก voicemail บอกว่า ขณะนี้ยอดเงินคงเหลือในบัญชี saving ของคุณคือลบ 3,997 เหรียญหนี้ของเขามันอัปเดตเพิ่มมา 2,000 เหรียญ ซึ่งก็คือเงินที่เขาถอนไปเมื่อคืนนั่นแหละ transaction ของบัตรเครดิตยังคงเป็นศูนย์เหมือนเดิม วงเงินไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้แดนเข้าใจละว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทฤษฎีของเขาถูกต้อง คืออย่างนี้ครับ ช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งที่แดนไปกดตังค์มันคือช่วงที่ตู้ ATM เนี่ยอยู่ในโหมด Standby ซึ่งมันจะไม่ connect กับเซิร์ฟเวอร์ของธนาคาร เพราะมันไม่ได้ต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของธนาคารครับ มันก็ไม่รู้ยอดเงินคงเหลือ หรือว่าวงเงินในบัตรเครดิตของแดน มันก็เลยอนุญาตให้แดนเนี่ยโอนเงินจากบัญชีบัตรเครดิตไปบัญชี saving เท่าไหร่ก็ได้ กี่หลักก็ได้ แต่ว่าพอประมาณตี 3ถึงตี 5ของอีกวันหนึ่งหรือประมาณ 24 ถึง 26 ชั่วโมงเซิร์ฟเวอร์ของธนาคารมันจะอัปเดตข้อมูล transaction ที่ผิด แล้วก็ reverse transaction แล้วก็บัญชีเนี่ยให้กลับมาเป็นค่าที่ถูกต้อง มาสรุปอีกรอบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้เงินในบัญชีของแดนคือลบ 1,997 เหรียญ แดนปั๊มเงินใส่ไป 2,000 ทำให้ยอดเงินในบัญชีกลายเป็น 3 เหรียญ ทีนี้แดนปั๊มเงินใส่ไปอีก 2,000 อีกรอบ แต่ว่าครั้งนี้เขาถอนออกมาเป็นเงินสด เท่ากับว่าแดนปั๊มเงินไปแล้วทั้งหมด 4,000 เหรียญ แล้วยอดในบัญชีของเขาคือ 3 เหรียญเท่าเดิม เงินที่ปั๊มมามีอายุถึงตี 3วันถัดไป หรือก็คือประมาณ 26 ชั่วโมง พอตี 3ของวันถัดมาปุ๊บ transaction จะถูกรีเซ็ตกลับไปเป็นค่าที่ถูกต้อง เงินที่ปั๊มมาจะถูกหักกลับ ซึ่งก็คือ 3 เหรียญลบ 4,000 เหรียญทำให้ตอนนี้เงินในบัญชีแดนกลายเป็นลบ 3,997 เหรียญต่อให้แดนจะกดเงินได้ unlimit ขนาดไหนก็ตาม สุดท้ายหนี้มันจะย้อนหลังกลับมาหาเขาอยู่ดีภายใน 1 วัน แต่ว่าแดนฉลาดครับ เขาสามารถใช้ประโยชน์จากอายุของ transaction ได้ สิ่งที่แดนต้องทำก็แค่นำหน้าระบบไปอีกหนึ่งขั้น ถ้า transaction เก่ามันหมดอายุภายใน 1 วัน แดนก็แค่ต้องสร้าง transaction ใหม่ขึ้นมาปกทุกวัน เราย้อนกลับไปที่ตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ เมื่อวานนี้แดนมีเงินลบ 1,997 เหรียญในบัญชี saving ของเขา เขาปั๊มเงินใส่ไปทั้งหมด 4,000 เหรียญ ไอ้เงิน 4,000 เหรียญที่เขาปั๊มมาเนี่ยมีอายุถึงตี 3วันนี้ พอตี 1ของวันนี้ หรือก็คืออีกประมาณ 2 ชั่วโมงก่อน transaction จะหมดอายุ แดนก็จะแหกขี้ตาตื่นมากลางดึกครับ ไปที่ตู้ ATM แล้วก็ปั๊มเงินใส่เข้าไปอีกก้อนหนึ่ง ครั้งนี้ก็ 8,000 ไปเลยแล้วกัน transaction ที่ 2 อันนี้เนี่ยมีอายุถึงตี 3ของวันพรุ่งนี้เท่ากับว่าตอนนี้ในบัญชี saving ของแดนมีเงินทั้งหมด 8,003 เหรียญ พอเวลาผ่านไป 2 ชั่วโมง หรือก็คือตี 3ของวันนี้ปุ๊บ transaction 4,000 เหรียญของเมื่อวานก็จะหมดอายุ แล้วก็จะถูกหักกลับ เงินในบัญชีของแดนก็จะกลายเป็น 4,003 เหรียญ ด้วยวิธีนี้ครับ แดนจะปั๊มเงินมาใช้เท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีวันหมด และบัญชีของเขาเนี่ยก็จะไม่มีวันติดลบจนธนาคารสงสัย เงื่อนไขเดียวก็คือแดนต้องแหกขี้ตาตื่นมากลางดึกไปที่ตู้ ATM แล้วก็ปั๊มเงินใส่บัญชีของเขาอย่างเงี้ยทุกคืน ทุกวัน ห้ามขาด ห้ามพลาด ห้ามป่วย แม้แต่คืนเดียว เขาลืมเมื่อไหร่ บัญชีของเขาจะกลายเป็นติดลบทันที และธนาคารก็จะจับได้ แดนไม่ได้บอกใครเรื่องนี้ครับ เรื่องชั่วๆแบบนี้เก็บไว้กับตัวเองดีที่สุด แม้แต่คู่หมั้นของเขาเขาก็ไม่บอกครับ คู่หมั้นของเขาเป็นครูสอนศาสนา การจะเล่าเรื่องพฤติกรรมชั่วๆของเขาให้ครูสอนศาสนาฟัง ก็คงจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีสักเท่าไหร่นะแดนก็เอาเงินที่เขาขโมยจากธนาคารมาเนี่ยมาใช้สุรุ่ยสุร่ายเต็มที่ ซื้อของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้ไปคู่หมั้นของเขาเต็มที่ เอาเงินไปเลี้ยงเหล้าเพื่อน แล้วก็เอาไปเล่นพนัน แต่เหมือนว่าแดนจะเล่นพนันเยอะไปหน่อยครับ ด้วยความที่เขาเล่นในบาร์ที่เขาทำงาน กราฟการเล่นแล้วก็ volume ที่บาร์อันเนี้ยมันสูงผิดปกติ จนบริษัทที่ให้บริการเนี่ยติดต่อมาที่บาร์เจ้าของร้านก็เลยจับได้ครับว่าแดนเนี่ยใช้น้ำใช้ไฟที่ร้านเล่นการพนันหลังเลิกงาน แดนก็เลยถูกไล่ออกครับ ด้วยความที่วังกราดาเป็นเมืองเล็กๆครับบาร์เทนเดอร์โดนไล่ออกคนเดียว รู้กันทั้งเมือง แล้วพอคนทั้งเมืองรู้คู่หมั้นของแดนก็รู้ด้วยครับ แล้วแดนก็โดนบอกเลิก แดนเศร้าครับ เขาไปเมลเบิร์นจองห้องสวีทในโรงแรมที่หรูที่สุดในเมือง แล้วก็ได้แต่นอนคิด ไหนๆก็ตกงานแล้ว ไหนๆก็โดนคู่หมั้นทิ้งแล้ว งั้นก็ชั่วให้มันสุดไปเลยแล้วกัน แดนใช้เงินซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากได้ครับ แบรนด์เนมทุกยี่ห้อ Chanel Gucci Louis Vuitton Dior Hermes Prada เขาจัดหมดครับ เขาไปไหนมาไหนด้วยลิมูซีน จัดปาร์ตี้สุดหรูในเพนท์เฮาส์ของเขาทุกวัน นั่งเครื่องเจ็ตส่วนตัวไปนอนชิลๆที่เกาะบาหลี แต่ถึงอย่างนั้นครับ ในใจลึกๆของแดน เขารู้ดีครับว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิด เหมือนเวลาเราตักบุฟเฟ่มาเยอะเกินไปครับ แล้วเรากินไม่หมด เราจะเริ่มเผื่อแผ่เพื่อนข้างๆ แดนก็เช่นกันครับ ถ้าเขาอยากจะรู้สึกดีขึ้น ถ้าเขาอยากจะรู้สึกผิดน้อยลง เขาก็แค่ต้องใช้เงินเนี่ยทำให้คนอื่นมีความสุขไปกับเขาด้วย แดนใช้หนี้กยศให้เพื่อนของเขาทุกคนครับ คนรู้จักของเขาที่อยากไปเรียนต่อแฟชั่นที่ฝรั่งเศส แต่ไม่มีตังค์ แดนออกตังค์ให้ ออกเงินค่าเทอมให้ ออกเงินค่าที่พักให้ทั้งหมด แดนออกเงินให้คนแปลกหน้าที่เขาเจอไปเที่ยวที่ฮาวาย ให้ทิปพนักงานเป็นแบงค์ปึกเบอร์เริ่ม จัดปาร์ตี้ให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนแปลกหน้าที่เขาไม่รู้จักแบบกินฟรีอยู่ฟรี เวลาผ่านไป 4 เดือนครับ แดนใช้เงินไปแล้วทั้งหมด 1.6 ล้านเหรียญ แน่นอนครับว่าทุกคืนเนี่ยแดนจะต้องแหกขี้ตาตื่นมากลางดึก โบกแท็กซี่ไปที่ตู้ ATM ของแบงก์ชาติตู้ไหนก็ได้ในเมือง แล้วก็ปั๊มตังใส่เข้าไป ก่อนที่ transaction ของเมื่อวานมันจะหมดอายุ และบัญชีเขาจะกลายเป็นลบ 1.6 ล้านเหรียญ การที่แดนทำแบบนี้ทุกวันทุกวันเข้าเนี่ยมันเครียดครับ เขาไม่รู้หรอกว่าวันไหนแผนทั้งหมดมันจะพังทลาย เพราะความเครียดมันเริ่มสะสมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ แดนเริ่มพารานอย วันหนึ่งระหว่างแดนกำลังหลับอยู่ครับ เขาได้ยินเสียงเคาะประตู ระหว่างแดนกำลังลุกไปเปิดประตู หน่วยสวาทพังประตูเข้ามา จับแดนกดลงกับพื้น แล้วแดนก็ตื่น เขาได้ยินเสียงเคาะประตูมาจากหน้าห้องของเขาเหมือนในฝันของเขาเลย แดนค่อยๆเดินไปเปิดประตู ปรากฏว่าไม่ใช่หน่วยสวาทแต่เป็น room service อาการ paranoid ของแดนมันแย่ลงทุกวันทุกวันครับ เขาเริ่มมือสั่น ตากระตุกปากสั่น อาการ panic ของเขามันรุนแรงขึ้น จนเขารู้สึกเหมือนหัวใจเขามันจะวาย เขาทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้ละ ถึงเวลาหยุดสักที แดนย้ายกลับมาที่วังกราดาครับ หาห้องถูกๆ พร้อมกับเงินสดก้อนสุดท้ายของเขา และแดนก็ตัดสินใจหยุดปั๊มเงินใส่บัญชี พอตี 3วันถัดไป transaction หมดอายุ บัญชี saving ของแดนก็เลยกลายเป็นลบ 1.6 ล้านเหรียญ แดนโทรไปที่ธนาคาร เล่าเรื่องทุกอย่างสารภาพทุกอย่างให้ปลายสายฟัง ปลายสายตอบกลับมาแค่ว่า หลังจากนี้เป็นเรื่องของตำรวจแล้วครับ แล้วก็ตัดสายไป แดนก็ค่อยยังชั่ว เขาไม่ต้องมาคอยพารานอยไม่ต้องมาคอยกังวลอีกต่อไป ว่าตำรวจจะมาจับเขาไหม เขาโดนจับแน่ เขาเพิ่งจะสารภาพทุกอย่างไปหมดเปลือก ที่เหลือก็แค่รอ แดนก็รอครับ 1 วัน 2 วัน 3 วัน 3 วันกลายเป็น 1 สัปดาห์ สัปดาห์กลายเป็นเดือน เดือนกลายเป็นปี 3 ปีเข้าไปแล้ว ไหนอะตำรวจ มัวทำอะไรกันอยู่ทำไมไม่มาจับผมสักที คนรอมันเหนื่อยนะรู้ไหม แดนตัดสินใจครับ ในเมื่อตำรวจไม่ยอมมาจับเขา งั้นแดนจะไปหาเรื่องให้ตำรวจจับเขาแทน แดนก็เลยไปออกรายการทีวีที่คนทั้งประเทศดูกัน ชื่อว่า The Current Affair เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังตั้งแต่ต้นสารภาพทุกอย่างให้ฟัง แล้วก็โดนจับสมใจอยาก แต่มีอย่างหนึ่งครับที่แดนเข้าใจผิด ตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ธนาคารไม่ได้แจ้งความจับแดน ไม่มีการสืบสวน ไม่มีการดำเนินคดี ไม่มีใครรู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ธนาคารไม่อยากให้เรื่องมันแดงขึ้นมาครับ ว่ามีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้กดเงินแบบ unlimit จากธนาคารออกไปใช้ ถ้าลูกค้าคนอื่นๆรู้ว่าระบบของธนาคารมันมีช่องโหว่แบบนี้ ใครจะอยากมาใช้บริการธนาคารนี้ล่ะ พอแดนไปออกรายการสารภาพทุกอย่างให้ฟัง นั่นแหละครับคือตอนที่ทุกคนรู้เรื่อง รวมถึงตำรวจด้วย แดนก็เลยถูกตัดสินจำคุก 12 เดือนครับ ที่คุก Maximum Security โดนบำเพ็ญประโยชน์ 18 เดือน แล้วก็ถูกสั่งให้ใช้หนี้ 250,000 เหรียญ พอแดนรับโทษทุกอย่างของเขาเรียบร้อย แดนก็กลับมาทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์กับค่าแรง 22 เหรียญต่อชั่วโมงเหมือนเดิม